หน้ามืดหน้ามืดแจ้งและบ่อ่าสวัสดีครับมันสิมืดๆแจ้งๆนะครับ อันว่าเดี๋ยวคลิปนี้มาทักทายกันคือเก่านะครับโดยเฉพาะการทักทายบางเที่ยก็ทักทายก่อนที่เฮ็ดงานบางเที่ยก็ทักทายหลังจากเฮ็ดงานแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เฮ็ดงานแล้วล่ะก็เรามาทักทายกันคือเก่านะครับ อ่าเฮ็ดทำนองประมาณนี้ครับซ่าๆบางหันนี่ถ่ายไป จุดหนึ่งนะครับถ้าสนใจเรื่อง อ่าการหัดดนตรีหรือว่าทำนองนี้คุยกันเรื่องหยังก็ไปติดตามได้ที่ช่องแอ้น Channel กันแล้วกันนะครับแต่ว่าการพูดคุยตรงนี้นะครับผมเอามาไปไว้ที่ช่องดูเพลินเชิญดูนะครับดูเพลินเชิญดูเป็นช่องสำรองนะครับที่ลงไว้ทุกคลิปในหันนะครับกลับไปกดติดตามได้นะครับอันว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาเคาะที่ผมถ่ายไปหันนี่ครับเคาะหน่อยๆดอกเพราะว่าในฐานะที่เป็นญาติพี่น้องใหม่นำกันก็ สิเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆซะส่วนมากนะครับบ่ได้เฮ็ดซับซ้อนหยังหลายนะครับ อ่าอันนี้ก็สิขอเป็นการขอบคุณนำนะครับขอบคุณสำหรับเอ่อผู้ที่มื้อนี้อวยพรมาหลายเหลือเกินนะครับทั้ง เอส เอ็ม เอส นี่บ่ทันได้ตอบก็มีนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพรนะครับแต่ว่าคนบ่ได้อวยพรก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็ขอบคุณคือเก่านั่นล่ะนะครับบ่มีปัญหาหยังอ่ะเคาะ น้อยๆบางๆเพื่อญาติพี่น้องใหม่กำลังสิฝึกหัดนำกันนะครับเพราะว่าได้ไปเบิ่งในช่องที่เป็นเกี่ยวกับการเล่นดนตรีโดยตรงก็มาเบิ่งนี่ได้แกะเอากันแล้วกันนะครับแกะก็ไปเล่นแห่เล่นยาวได้นะครับเล่นน้อยๆสำหรับคนใหม่ๆนะครับมือใหม่ จังลำลากันเนาะครับเนาะเคาะบางๆนะครับ อันนี้สิบ่ซับซ้อนหลายนะครับ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วนะ สั่นอีหลีเนาะครับเนาะสั่นแห้ง <laughs> เอ่อการเล่นซับซ้อนกว่านี้ก็ย่านไปบ่ได้นะครับเอาเป็นแค่นี้กันละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการทักทายเนาะครับเนาะนี่แหละฮะ คันสนใจว่า เพิ่นเว้าอีหยังแหน่ในคลิปนะครับในช่อง แอน Channel กับ ตามไปเบิ่งทาง YouTube นะครับช่อง แอน Channel กันละกันว่าโม้อีหยังแหน่ในหันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนลาก่อนลาก็ขอบคุณอีกรอบนึงนะครับขอบคุณสำหรับ คำอวยพรนะครับที่ให้อวยพรมาทุกคำอวยพรเลยนะครับบางทีผมอาจจะตอบบ่เบิดนะครับก็ขออภัยหลายๆแต่ว่าคันตอบได้ก็สิพยายามเข้าไปเบิ่งให้เบิดนั่นแหละครับเอาเป็นมีเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งให้นะครับเอาเป็นว่าลาไปก่อนคลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าเจอกันรอบหน้าเนาะครับเนาะมีความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ